ผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ตามมามากมาย ที่หลักๆเลยคือเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตอาการที่ผมเจอนี่คือ ฉี่บ่อยมาก ฉี่ขัด ฉี่ไม่พุ่ง แล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราเราจะปวดต้นขาเนี่ยมาก วิ่งไม่ได้เลย แล้วบางทีบางทีปวดมากจนมาถึงหน้าท้องท้องน้อยเรานี่จุกมาก แล้วพอสักพักหนึ่งจับดูอาการจะรู้สึกว่าปูดเลย จากจากที่บวมจนมาปูดเป็นก้อนออกมาเล็กๆเลย เพื่อนเลยแนะนำให้รู้จัก กาแฟ ดอ โอ ตัวนี้ตัดสินใจสั่งซื้อ กับเพื่อนมากินหนึ่งเซต กินตั้งแต่ซองแรก รู้รู้เลยว่าอาการต่อมลูกหมากโตที่เป็นหนักช่วงนั้นน่ะ ฉี่ทั้งคืนก็จะลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าไม่ปวดแล้ว ต้นขาก็ไม่ปวด แล้วต่อมลูกหมากที่โตก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ จากที่เป็นก้อนปูดออกมา ก็สามารถกลับเข้ามาสู่ปกติได้ มีอาการกระปรี้กระเปร่า มีเรี่ยวมีแรงพละกำลังขึ้นมาได้ สามารถทำกิจกรรมได้กลับมาเป็นชายเหนือชายได้ด้วยกาแฟ ดับเบิลยู โอ ตัวนี้แหละ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว ผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตาดอปปิโอ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก จี เอ็ม พี และอย.สนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจกรุณาติดต่อ